บางครั้งเราต้องฟังก่อนว่าครูเขาพูดอะไร ถ้าหนูมัวแต่พูดอะ มีแต่คนพูดแล้วไม่มีคนฟังอะ แล้วมันจะรู้เรื่องหรือเปล่า ถูกไหม การปฏิสัมพันธ์กับครูอะเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
แต่ต้องดูให้มันเหมาะสม ถ้าในขณะที่ครูเขาสอนแล้วเมฆก็พูดไปเรื่อยเปื่อยทำเสียงอะไรเงี้ย เมฆจะไม่ได้มีสมาธิโฟกัสตอนที่ครูสอนนะคะ เดี๋ยวลองปรับใหม่ อ่ะ ทีนี้นะ ทบทวนเรื่องของการออกแบบโปรแกรมใช่ไหม อย่างที่คุณครูบอกนะ ย้ำอัลกอริทึมเป็นศัพท์ทางคอมพิวเตอร์ ถ้าภาษาชาวบ้านเรา เราเรียกว่าการทำงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ก็คือจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทอดไข่ การชงมาม่า การตัดหญ้า ทำทุกอย่างเราสามารถเขียนอัลกอริทึมได้ ก็คือการเขียนขั้นตอนการทำงานเป็นลำดับเป็นลำดับ ซึ่งอีตัวอัลกอริทึมที่ครูพูดเนี่ยมีสองแบบ ก็คือแบบข้อความกับแบบ flowchart แบบข้อความก็คือข้อความที่เราพูดเนี่ยแบบแบบเนี้ย เอาฉีกมาม่า ฉีกมาม่าออกจากซองนะ เทน้ำต้มน้ำร้อนให้เดือด เทน้ำใส่อะไรพวกเนี้ย มันก็คือเป็นขั้นตอน ถูกไหมคะ
ถูก ครูคะผมขอ
อ่า ทีนี้
ค่ะ
พอมาในระบบของที่เป็นคอมพิวเตอร์ปุ๊บ เขาก็จะให้เราเอาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเรขาคณิตต่างๆที่ครูเคยให้ดูไปอะมาแสดงลำดับเป็นขั้นตอนเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น พอมาเป็นอย่างนั้นเราจะเรียกมันว่า flow chart หรือผังการทำงาน กระบวนการของมันทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องทำมีสามกระบวนการ หนึ่ง ข้อมูลเข้านะคะ ก็คือ input พอมีข้อมูลเข้ามาเสร็จแล้ว ก็จะมีการประมวลผล สีเหลืองนี้หรือ process เมื่อประมวลผลก็คือการคิดนั่นแหละ พอคิดได้แล้วก็จะเอาข้อมูลที่คิดได้แล้วที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยทำการแสดงผลตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะวิเคราะห์อัลกอริทึมอะไรสักอย่าง หรือเราจะแสดงขั้นตอนอะไรสักอย่างในการทำงาน เราจะต้องมีการนำเข้าข้อมูล และเอาข้อมูลมาจำไม่ได้ แล้วเอาข้อมูลมาประมวลผล ก็รับเลยอะพ่อมาแล้วพ่อก็ให้พ่อรับเลยไง แล้วมีเสื้อไหมดูเสื้อด้วย เออ ถ้าติ๊กถูกแล้วคือจ่ายแล้ว ถ้ากากบาทคือหักเงินไว้ อ่ะ เสร็จแล้วคอมพิวเตอร์หน้าที่ประมวลผลเป็นหน้าที่ใคร หักตังค์
ครูคะ
แป๊บนะคะลูก ดูในใบเซ็นชื่อด้านหลัง ด้านหลังอะมันจะมีเขียนอยู่ ถ้าจ่ายแล้วจะเขียนว่าจ่ายแล้ว อ่ะต่อ พอเราได้ข้อมูลใช่ไหมคะ เข้ามาเสร็จคอมพิวเตอร์จะทำหน้าที่ประมวลผล เช่น ครูยกตัวอย่างว่าเครื่องคิดเลขคือคอมพิวเตอร์ เรากดเลขหนึ่งบวกสองเข้าไป กดเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องคิดเลขก็จะทำการคิดว่าหนึ่งเอาไปบวกกับสองได้เท่าไหร่ อย่างเงี้ย พอคิดเอาได้สามปุ๊บ เขาก็จะแสดงผลทางจอของเครื่องคิดเลขถูกไหม ยังก็หัก
ร้อยแปดสิบกับร้อยห้าสิบเหรอ
ร้อยห้าสิบอ่าใช่ เสร็จแล้วก็แสดงผลออกมา อันนี้เป็นกระบวนการทำงานตามหลักของการเขียนโปรแกรมหรืออัลกอริทึมทั้งหมดนะคะ มันจะเป็นถ้าจะสังเกตให้เห็นเลย มันเป็นขั้นตอนการทำงานเหมือนของคอมพิวเตอร์เลย เราจะต้องมีข้อมูลใส่เข้าไปก่อน จากนั้นปล่อยให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลแล้วก็แสดงผล ทีนี้อีกขั้นตอนสามขั้นตอนเนี้ย อ่ะ เรามาดูนะคะ การเขียนร้อยห้าสิบ การเขียนผังงานนี่ที่ครูบอกเห็นไหม อัลกอริทึมมีสองแบบ แบบแรกคือการเขียนเป็นข้อความ แบบที่สองคือการเอาสัญลักษณ์มา อันนี้คือผังงานหรือ flowchart นักเรียนเคยได้ลองทำไปแล้ว อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ ถ้าเราจะเริ่มต้นหรือสิ้นสุด เราจะใช้สัญลักษณ์นี้ในการเริ่มต้นและจบการทำงานทุกครั้ง ขั้นตอนอะไรก็ตามแต่ที่เป็นกระบวนการ เช่น เทมาม่าใส่ชาม รับค่าข้อมูลแบบไม่ระบุข้อแบบไม่ระบุอุปกรณ์นะคะ อ่า หยิบกรรไกรตัดกิ่ง พวกนี้เราจะใช้สี่เหลี่ยมที่เป็นกระบวนการทั้งหมดคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่เรามองแล้วเรารู้สึกว่าการรับข้อมูลนั้นจะต้องเป็นการคีย์ข้อมูลลงไป ผ่านคีย์บอร์ด ผ่านแป้นพิมพ์ต่างๆ เราจะใช้สัญลักษณ์นี้ มันจะมีความเฉียงเฉียงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นการแสดงผลบนจอภาพ เราจะใช้สัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์ display นะลูก เป็นโค้งๆ แล้วมีสามเหลี่ยมอยู่ด้านหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มีการตัดสินใจ เราจะใช้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ในการแสดงสัญลักษณ์ว่าตรงเนี้ยเราจะต้องตัดสินใจ เช่น ถ้าหนึ่งบวกสองจะได้เท่ากับสามใช่ไหม แล้วเราก็ใส่ตรงนี้ว่าถ้าผลลัพธ์เป็นเลขคี่ให้ดำเนินการต่อไป ถ้าผลลัพธ์เป็นเลขคู่ให้กลับไปดำเนินการใหม่ ตรงนี้สัญลักษณ์นี้ถ้านักเรียนจะเห็นเขา นักเรียนจะต้องพบคำว่าใช่และไม่ใช่จริงและไม่จริงอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนเส้นนี้เป็นเส้นทิศทางเฉยๆ ชี้ให้เห็นว่าเส้นทางการทำงานของโปรแกรมเนี่ยไปทางไหนได้บ้าง แล้วก็จุดนี้เหมือนเดิมที่ครูบอกนะคะ กรณีกระดาษหมดเวลาเราเขียน flowchart ในสมุดใช่ไหมคะ กระดาษหมดเขียนต่อไม่ได้ เราก็จะลากลูกศรลงมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็วงกลมเป็นจุดเชื่อมต่อ เสร็จแล้วเปิดหน้าใหม่ไป เราก็จะเขียนวงกลมนี้หนึ่งที แล้วก็ลากเส้นลงมา ถือเป็นจุดเชื่อมต่อเวลากระดาษหมด อันนี้เราได้เรียนไปแล้วเมื่อในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่า ทีนี้การเขียนผังงานมันจะมีอยู่ด้วยกันสามแบบ แบบแรกคือการเขียนผังงานตามลำดับก็คือไล่มาเป็นลำดับ ลำดับ ลำดับ ไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลักษณะของ flowchart นี้จะเป็นเส้นตรงลงมาเลย ไม่มีการวกไปอีกทางหนึ่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่า จากตัวอย่างเห็นไหมจะมีการเริ่มต้นแล้วก็กระบวนการต่างๆที่เราจะทำ อ่า กระบวนการต่างๆที่เราจะทำนะคะ จากนั้นก็จบการทำงานหรือสิ้นสุดการทำงาน อันนี้เป็นการทำงานแบบผัง ผังงานแบบลำดับนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น sequence นะคะ อ่ะ แบบที่สองคือแบบทางเลือก จะปรากฏสัญลักษณ์ทาง flowchart ก็คือรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดใช่ไหมคะ จะต้องมีการตัดสินใจและมีเส้นทางให้เลือกสองทางเสมอ เหมือนถ้าเราเข้าไปเล่นในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี อ่ะ เวลานักเรียนเห็นอ่ะ มันจะมีเหมือนสัญลักษณ์ตัดสินใจอ่ะ ถ้า ถ้าใช่ if if ตัวละครเดินไปสาม แล้วพบให้ทำอะไรต่ออย่างเงี้ยลูก มันก็คือตัว ตัวนี้แหละ ตัวเงื่อนไขนี่แหละ ถ้าใช่ให้ทำอะไร ถ้าไม่ใช่ให้ทำอะไร เมื่อกระบวนการเสร็จตามเงื่อนไขแล้ว จึงแสดงผล แล้วจบการทำงานได้นะคะ อันนี้เป็นผังงานแบบทางเลือก ก็คือจะต้องมีตัวเงื่อนไขขึ้นมานะคะ แบบที่สาม แบบทำซ้ำ โปรแกรมนี้เราจะเขียนแบบ เราจะให้เขาทำงานไปเรื่อยๆนะคะ จะมีกระบวนการมาให้
ค่ะ
แล้วผ่านเงื่อนไข อย่างเช่น อ่า ให้บวกเลขไปเรื่อยๆ บวกเลขไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเลขหนึ่งร้อย จึงจบการทำงาน จึงแสดงผลแล้วจบการทำงานนะคะ อันนี้เหมือนใน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ก็คือให้ตัวละครที่เราใส่ตัวที่เป็นโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปแล้วเราก็บอกว่า ลูปอะลูก ให้ตัวละครเดินแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่ากระบวนการจะเสร็จสิ้น อ่า จะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น การเขียนผังงานจะมีด้วยกันสามแบบ แบบที่หนึ่ง แบบลำดับ แบบที่สอง แบบทางเลือก และแบบที่สาม คือแบบทำซ้ำนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโปรแกรมนะ อ๋อ น้ำมนต์ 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 มาด้วยปะเนี่ยคะ มีหน้าไม่เข้าเรียน มีหน้าไม่เข้าเรียนน้ำมนต์น้ำมนต์มารับเงินลูกน้ำมนต์มารับเงินอ่ะดูตัวอย่างเป็นโปรแกรมที่เขาคิดเอาไว้สำหรับการรับค่าตัวเลขแล้วเอามาบวกกัน เห็นไหมอัลกอริทึมจ่ายแล้ว เขาก็จะให้เริ่มต้นจากนั้นรับค่าตัวเลขตัวที่หนึ่งเห็นไหมในหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นตัวเลขสมมุติให้เป็นเลขสิบสองจากนั้นรับค่าจำนวนที่สองในตัวอย่างเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ จากนั้นทำอะไรต่อเอาตัวเลขที่กรอกเข้าไปตัวที่หนึ่งบวกกับตัวที่สองก็จะเท่ากับผลลัพธ์ใช่ไหมคะอ่าสิบสองบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดอ่าเท่ากับสิบเจ็ดก็จะต้องแสดงผลลัพธ์ออกทาง
ครูครับเสียงหายครับ
เสียงครูเหรอ
อ๋อมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มามาแล้ว อ่า ตกใจเลย รีบสอนนะกลัวไม่ดับ เสร็จแล้วพอบวกกันใช่ไหม ได้ผลลัพธ์ก็แสดงผลออกทางจอภาพ จากนั้นค่อยจบการทำงาน อันนี้เป็นการแสดงขั้นตอนการเขียน flowchart แบบลำดับนะคะ เห็นไหม ไม่มีการวกการอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่มีการวกการอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลย เห็นไหม อันนี้นักเรียนจะพอทำได้
อืม
นักเรียนจะไปใช้ในกรณีพวก อ่า ครูให้เด็กๆเขียน อ่า flowchart อธิบายขั้นตอนการทอดไข่เจียว อ่า แต่ละคนทอดไข่เจียวไม่เหมือนกันถูกเปล่า
บางคนก็ทอดไหม
ใส่ เออ เอ้ย ไม่ใช่ อันนั้นมันผลลัพธ์ บางคนก็ อ่า ทอดในน้ำว่า healthy มาก ทอดในน้ำ บางคนก็ทอดด้วยน้ำมันเครื่อง
ทอดบุรังค่ะ
ทอดน้ำมันเครื่องได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ครับ
มันมีขั้นตอนการทอด
กินไม่ได้
บางคนบ้านมีตังค์อะทำไมอะใช้เทฟลอน ไม่ใส่น้ำมัน ดูแลสุขภาพ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นขั้นตอนการที่ครูจะสั่งให้เด็กๆทุกคนทอดไข่เจียวมา ทุกคนจะทอดไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเดินไปเปิดแก๊สก่อน ตั้งกระทะก่อน ใส่น้ำมันก่อน รอให้กระทะค่อยไหม้ ไฟใกล้ไหม้บ้านก่อน แล้วค่อยใส่ไข่ลงไปหรือบางคนอาจจะเตรียมให้เสร็จก่อน
โอ้
ใช่ไหมคะ อาจจะตีไข่ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยทำการเปิดไฟใส่น้ำมันวางกระทะก็ว่าไป หรือจะว่าเทน้ำมันลงไปในแก๊สก่อน แล้วค่อยเอากระทะวางทับอีกทีก็แล้วแต่ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไร มีไข่เจียวมาให้ครูนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำงานในวิชาวิทยาการคำนวณ ไม่มีใครถูกใครผิด ตราบใดที่นักเรียนสามารถแก้ปัญหาที่ครูให้ได้ เพราะฉะนั้นเวลาครูให้ทำงานมาครูจะบอกเสมอใช่ไหมว่าให้ทำเอง เพราะว่าบางทีอะอย่างเธอหาเขียนโปรแกรมมาให้ครูอย่างเงี้ย ในความเป็นจริงแล้วถ้าจะเขียนโปรแกรมให้กระชับที่สุด นักเรียนจะใช้อีตัวทำซ้ำอะที่เราเล่นใน code dot org อันนั้นจะเร็วและโค้ดสั้นใช่ไหม แต่บางคนใช้ไม่เป็นน่ะ บางคนใช้วิธีการค่อยๆสั่งให้ตัวละครเดินทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว แต่ผลลัพธ์ตัวละครเดินไปถึงจุดหมายได้ นั่นก็คือถูกต้อง ถูกเหมือนกัน ไม่มีใครถูกใครผิดนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือทำไมเขาจึงเอาอัลกอริทึมมาให้นักเรียนใช้ในการเขียนเพื่อสร้างงานหรือแก้ปัญหา เพื่อให้เรามองเห็นภาพใหญ่ที่เราทำงาน แล้วเราจะได้ดูได้ว่าตรงส่วนไหนของการทำงานของเรามันมีการซ้ำซ้อน มันสมบูรณ์หรือเปล่า มันถูกต้องไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์หลักเลยในการที่เราจะเขียนฝึก อ่า ฝึกเขียนอัลกอริทึม ทีนี้ให้จำภาพนี้ไว้ เดี๋ยวจะมีใบงานให้ทำ เดี๋ยวลิงก์ใบงานครูจะส่งให้ในแชทข้อความอันนี้นะ
ครับ
ในซูมเนี่ยนะ
ครับ
อ่ะอย่าหยุดแชร์หน้าจอก่อน นับหนึ่งถึง
คือทำยังไงอ่ะ
นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หึ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบ หยุดแชร์ อ้าว ทำยังไงฉันยัง
อะไรเนี่ย
ฉันยังไม่ได้แชร์เลย ให้จำหน้าจอ อ่ะ เสร็จแล้ว ให้ทุกคนไปดูในช่องที่เราจะพิมพ์ข้อความคุยกัน
ครูเอิญหลับแล้ว
มันเป็นประจำ
หลับแล้ว
แล้วครูก็หักคะแนนประจำ
ดูดิหลับตาเลย
แอบหลับ
เออ แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย แล้วก็คนไหนที่คุณพ่อคุณแม่มารับน่ะ
ไม่ต้องปลุกไม่ต้องปลุก
บอก <coughs> แจ้งผู้ปกครองไปแล้วนะ คนที่บอกผู้ปกครองว่าทำงานส่ง เราโล่งอ่ะ
อืมโหย
อ้าว ครูส่งให้แล้วนะคะ ใน ในตรงข้อความ เธอลอง
กด
แล้ว
คิดดู
เลยปะ
ทำยัง
เธอลองคิดดูนะ
ครูครับแล้วทำ
เธอลองคิดดูว่า ถ้าเธอนอนเรียนน่ะ ครูจะให้คะแนนเธอไหม เธอคิดแค่นี้พอ
ไม่
แล้วมารยาทในการที่ว่าเรา เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ย ครูนอนสอนเธอไหม นอนสอนได้ไหมเนี่ย
ไม่
ยกโน้ตโน้ตบุ๊กนอนมาตรงเนี้ย อะ นอนมาเลยเนี่ย สอนได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เออ สิ่งแรกเลยในเรื่องเนี้ยที่ครูพูดกับหนูประจำเลยคือเรื่องของมารยาทใช่ไหมคะ
โอ้กินข้าวแล้ว
มารยาทในการเรียน เวลาเธอเรียนกับครูคนอื่น ครูก็ต้องมานั่งคอยเฝ้าคอยบอกเธอ ฉะนั้นเวลาเธอเรียนกับครูเนี่ย ไม่ได้มีใครมานั่งเฝ้าบอกเธอ เธอจะต้องทำให้มันถูกต้อง เข้าใจไหม ปหก ปหกคุณครูเขาไม่ได้นัดไม่ใช่เหรอคะ ลองโทรหาครูส้ม
ครูครับให้วางใช่ไหมครับ
อะไรลูก ใบงานจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นรูป flowchart ใช่ไหมคะลูก เสร็จแล้วข้างล่างจะมี
ครับ ครับ
เอ้ย
ข้อความให้หนูลากไปวางให้ถูกต้อง พอหนูลากวางวางเสร็จหนูก็กด
อ๋อครับผมก็
เข้าตอนนี้เลยใช่ไหม
finish แล้วมันจะมีคะแนนขึ้น แล้วหนูก็แคปหน้าจอมาส่งครู
อ๋อ
โอเคเปล่า
งั้นผมก็งั้นผมก็ทำถูกอ่ะดิ
อ่าเอาฮะ ใครทำเสร็จแล้วอะแชร์หน้าจอตัวเองให้ครูเห็นเลย ไม่เอานะ
ครู
ไม่เอานะ ครูเตือนแล้วนะ
ครูแชร์จริงเหรอ
อะไรคะ อะไร พูดอะไร พูดอะไร นี่ที่ให้ที่ฉันให้เธอทำอ่ะ ฉันไม่อยากจะพูดเลยว่ามันก็คือที่ฉันสอนเมื่อกี้ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
มีใครพึงสังเกตเห็นบ้าง เพราะว่าเธอไม่ยอมส่งงานฉัน เธอมันใจร้าย มีใครยังเข้าไม่ได้ไหมเอ่ย มีไหม พอทำเสร็จแล้วหนูหนูลากเสร็จแล้วหนูก็กดปุ่ม finish นะบนหัวกระดาษอ่ะมันก็จะขึ้นเป็นคะแนนให้เลย แล้วหนูก็แคปหน้าจอหนูแชร์หน้าจอมาให้ครูดู แล้วก็เตือนแล้วนะบางเรื่องนะเวลาหนูเรียนกับคุณครูคนอื่นนะครูคอยหลังไมค์เตือนหนูตลอดแต่พอเวลาครูสอนเนี่ยหนูเนี่ยโอ้โหทำทุกอย่างที่ครูไม่ให้ทำหมดเลย
ครูครับเสร็จแล้วครับ
แชร์หน้าจอมาเมฆแชร์ได้เปล่าแชร์เป็นไหม
แล้วก็กดสีฟ้าข้างล่างใช่ไหมครับครู
เออกดปุ่ม finish เสร็จแล้วก็กดแชร์หน้าจอใน Meet อ่ะครูจะได้เห็น
เอ้าครูครูครับครูเสียงหายอ่ะ
อะไรไม่หายนะมันยังไม่เตือนหายเลย
มันไม่หายนะเสียงจัด
เออนี่ถ้าพูดดังกว่านี้นี่ถึงเทศบาลทุ่งหลวงแล้วนะลูก
โอเคครับ
อืม
โอ้ครับได้ยินแล้วครับ
มีใครเข้ามานอกเหนือไหม
แล้วก็กดสีฟ้าด้านล่างใช่ไหมครับ
วะพิระดีนี่คือสุภาวดีเนาะ
อืม
วะพิระดีคือสุภาวดี เอ่อพาบุญบุญชาดารัตน์ไม่ได้นะครูค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้นะไม่ไม่ได้หมายความว่าเล่นกันไม่ได้พูดเล่นกันได้แต่ว่ากิริยาต่างๆที่มองแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคอย่างเมื่อสักครู่เงี้ยไม่ได้นะเอิญต้องจำไว้เรื่องนี้นะลูกรู้ไหม
ครับ
นอนเรียนอย่างนั้นนะไม่โอเคหรอกนะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จเสร็จแล้วครับ
อ่ะใครเสร็จแล้วแคปแคปภาพไว้นะ แคปภาพไว้ว่าทำเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวครูจะไปเปิดช่องส่งงานใน Google Classroom ไว้ให้
คลาสรูม
แล้วหนูก็เอาไปส่ง โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะ
อ่ะ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเปิดเลยดีฝ่า เปิดแล้วก็เดี๋ยวพอเนี่ย พอเสร็จแล้วก็ไปส่งนะคะ เดี๋ยวเช็คชื่อ เอาทีละนิด วิชานี้ทำได้แค่ทีละนิด
อ้าว
เรียนเยอะแล้วงง เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราทำไปคือ
โอ้ยเจ็บ
flowchart แบบลำดับถูกไหม
ถูกครับ
ฮะ
ถูกครับ
ครับผม ใครแล้วบ้านใครยังไม่มารับเงินน่ะที่เป็นเงินสดอ่ะมารับด้วยนะคะมาเลยนะลูก
เดี๋ยวแม่หนูไปรับ
ครูพ่อผมออกโรงเรียนไม่ได้ครู
เออ ครูรู้แล้วพ่อพ่อส่งมาแล้ว
แม่หนูออกยังงานไม่ได้
ครับ
เออแต่ใครที่แบบมาได้อ่ะนะ
ก็มารับห้าโมง
ครูเสียงหาย
โอเคนะ แล้วก็น่ารักมาก
ครูแม่หนูไปรับไม่ได้
อะไรนะจ๊ะ
เปล่าครับ
แม่หนูไปรับไม่ได้
แม่แม่หนูไปรับไม่ได้โอนไหม
แม่หนูรับไม่ได้เหมือนกัน
ครูไปวันอาทิตย์นะ
ได้วันอาทิตย์ได้ครูอยู่เวรมาเหอะ
ครูตอนห้าโมงอย่าแม่หนูไปรับ
เฮ้ยแล้วไม่ใช่ว่าฟังว่าครูอยู่เวรวันอาทิตย์เองก็แห่กันมาวันอาทิตย์หมดเลยนะเว้ย
เสียงหายครับ
คนไหนมาวันนี้ได้มาเลย แล้วก็โอเคมากที่เธอเข้าเรียนกันสิบเก้ายี่สิบ
อืมไม่ โอ้เสียงครูมันติดดับดับอะครู
มีปัญหาคนเดียวเลยเมฆ
เสียงครู ครูเสร็จแล้วครับ
อ่ะ